โอเคนะครับ ตัวต่อไปที่จะมาแนะนำกันก็จะเป็น ตัว DOD DOD Biotech นะครับ Public Company ตัวนี้เนี่ยเป็น บริษัทรับผลิตนะครับ อาหารเสริม เครื่องสำอาง แล้วก็มี ในส่วนของธุรกิจเครือข่ายด้วย ตัวนี้เนี่ยมีแบรนด์แบรนด์ดังๆของ หลายๆแบรนด์นะฮะที่ดาราเขาผลิตกัน ไม่ใช่ดาราเป็นเจ้าของนะครับ จ้าง จ้างบริษัทนี้ผลิต แล้วก็มีธุรกิจเครือข่าย ที่เติบโตนะฮะ หลายๆบริษัทก็จ้าง บริษัทโรงงานนี้ครับ เขาผลิต ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือเครื่องสำอางให้กับแบรนด์ดังๆเหล่านั้นนะฮะ ก็โรงงานนี้ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับ ลูกค้าเยอะจริงๆ แล้วเขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็น Original Brand ของตัวเขาเองนะฮะ จะเป็นโปรตีนนะครับ ยี่ห้อไดอาโตะ นะครับ นี่นะฮะตัวธุรกิจเครือข่ายก็จะเป็นแบรนด์ Ultima Life นะครับ เพิ่งเปิดมาไม่นานนี้ ล่าสุดก็สามารถผลิต แอลกอฮอล์ได้นะครับ แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือนะฮะ ก็ขายดีครับในช่วงโควิด นะครับ ในส่วนของรายได้เนี่ย ปี ปีที่ผ่านมาก็ ถ้าสังเกตปี หกหนึ่ง นะฮะ กำไรต่อหุ้นจะ แปดสิบห้า สตางค์ค่อนข้างเยอะนะครับ ปี หกสอง เนี่ย เขาเริ่มทำธุรกิจเครือข่ายก็มีการลงทุนไปเยอะนะครับ ในส่วนของการตลาดในธุรกิจเครือข่ายทำให้กำไรหดลงมานะครับ เพราะว่าลงทุนไปเยอะ ส่วนปีที่ผ่านมากำไรกำไรก็โตขึ้นอันนี้ สาม ไตรมาสนะครับ ถ้ารวมเป็น สี่ ไตรมาสเนี่ยก็ จะได้ประมาณ ห้าสิบหก สตางค์ ก็โตขึ้นเท่าตัวครับจากปี หกสอง ส่วนในมิติของเทคนิคอลนะครับ อันนี้ผมเปิดเป็นกราฟ week กราฟ week ก็ราคาหลังจากเข้า ไอ พี โอ มาก็ลงมาเยอะครับ อย่างตอนช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ลงมาถึง สาม บาทเลยทีเดียว สาม บาทกว่า ปัจจุบันราคาก็ perform ขึ้นมาได้ดีนะฮะ นะครับ ไม่ทำ new low break ขึ้นมาได้ เบรกเส้นนี้นะครับ แนวต้านขึ้นมาได้ แล้วก็ มาเลี้ยงออกข้างอยู่ ตั้งแต่ตอนเดือนเจ็ด นะครับ เดือนเจ็ด จนถึงปัจจุบันก็ประมาณ ครึ่งปี นะครับ เลี้ยงออกข้างมาละ ก็สะสม volume ค่อยๆเบาบางลงนะครับ พฤติกรรมการเลี้ยงออกข้างต้องรอให้ volume แห้งเบาบางนะฮะ แล้วล่าสุดก็คือ เดี๋ยวผมขอเปิดเป็นกราฟย่อย อันนี้กราฟรายวันนะฮะ โอเค ก็เป็น sideway อยู่ประมาณครึ่งปีนะครับ ล่าสุดเบรกขึ้นมามาเล่นกรอบบนตรงนี้นะครับ ด้วย volume มหาศาล volume ที่เยอะอย่างมีนัยยะนะครับ แล้วก็พักตัวลงมา volume น้อยลง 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 แล้ววันศุกร์ที่ผ่านมาก็เขียวปิดเขียวเกือบเต็มแท่งนะครับ ด้วย volume ที่เยอะ ผมถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ถ้าเกิดมีแท่งเขียวแล้ว volume เข้ากับแท่งแดงที่ volume ลดนะครับ ก็ตัวนี้แนะนำฮะ แนะนำเลยว่ายังโตได้อีก แล้วก็สัญญาณเทคนิคก็ค่อนข้างดีนะครับ sideway อยู่ตรงนี้ขึ้นมาเบรกก็ลุ้นที่จะตอนนี้ลุ้นที่จะ break new high ตรงนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ ด้วย volume ขนาดนี้จุดซื้อตรงนี้จะมีจุด stop loss ก็จะเป็นเส้นแดงนี้เลยนะครับ แถวๆเก้าบาทสิบสตางค์ ถ้าหลุดลงมากลับมาเล่น sideway กรอบล่างเราออกมาก่อนนะครับ แต่ถ้าซื้อเข้าไปแล้วไม่หลุดถือไว้ก่อนนะฮะ ถือไว้ก่อน ถือยิ่งซื้อต่ำยิ่งดีนะครับ จากตรงเนี้ยมาใกล้เส้นแดงยิ่งดี เพราะว่าเราจะได้ stop loss ในเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำนะครับ risk reward ratio ก็จะดีนะครับ แต่ถ้าซื้อตรงนี้ไปเราก็ stop ตรงนี้ แล้วถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นมาซื้อเพิ่มก็ได้ครับ ซื้อเพิ่มแล้วเราก็รันกำไรไปนะครับ ส่วนเป้าขายเนี่ยนะครับ ขอวัดเป้าข้างบน ใช้เป็น Fibonacci แล้วกันนะครับ ก็เป้าแรกก็น่าจะไปที่ประมาณ สิบ แถวๆ สิบสอง บาท เอา สิบ บาทก่อนแล้วกัน สิบ บาท เจ็ดสิบ ตังค์นะครับ ต่อไปก็ สิบสอง บาท แถวๆ สิบสอง บาทกว่าๆ ตีเส้นให้เห็นอ่า โอเค นะครับ ซื้อได้ stop loss ตรงนี้ กลับขึ้นมายืนนี้ซื้อใหม่นะครับ ถ้าเบรกขึ้นไป take profit ไม้แรก สิบ บาท เจ็ดสิบ ตังค์ take profit ไม้ถัดไป สิบสอง บาทกว่าๆนะครับ แล้วที่เหลือถ้ายังขายไม่หมด ก็รันไปเรื่อยๆได้ฮะ รันไปเรื่อยๆ แล้วจะ stop ถ้าเกิดตัดขาดทุนตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเราต้องดูบริบทถัดไปนะฮะว่า เอ่อพฤติกรรมราคาของมันเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันใหม่ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ